สายวันถัดมา อานนท์พาปานตะวันกับปัทมาออกจากโรงพยาบาลมาส่งที่บ้าน ปานตะวันขอตัวขึ้นไปเก็บของที่ห้อง แล้วจะมาอยู่เรือนเล็กกับน้องและแม่ ปัทมาเห็นดีด้วยที่พี่จะมาอยู่ด้วยกัน งั้นผมรอก่อนดีกว่า เผื่อมีเรื่องอะไรผมจะได้ช่วยจัดการ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณนนท์ เถอะครับ คุณปานหายไปหลายวัน แบบนี้ผมว่าไอ้พลมันคงบ้าใส่คุณแน่ๆ ปัทมาเห็นดีด้วยที่ให้อานนท์อยู่ก่อน เผื่อมีเรื่องจะได้ให้พาหนีไปเลย ปานตะวันพยักหน้ารับคำก่อนเดินเข้าตึกใหญ่ไปกับปัทมา นันทิตาที่กำลังนั่งจิบกาแฟอยู่อย่างสบายอารมณ์ หันมาเห็นปานตะวันก็แกวะทันที หายไปไหนมาตั้งหลายวัน แอบไปนอนกับผู้ชายที่ไหนมาล่ะ สมองคุณนายนี่คิดได้แต่เรื่องแบบนี้นะคะ ปัทมาด่าสวนไปบ้าง นันทิตาไม่พอใจ ทำท่าจะมีเรื่องกัน ปานตะวันต้องปรามน้องก่อน หันไปบอกนันทิตา ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว เธอขอตัวก่อน จ้ะ ขอให้โชคดีนะ นันทิตายิ้มกวนๆให้ปานตะวัน ก่อนนั่งจิบกาแฟต่อ สองพี่น้องไม่ได้สนใจอะไร พากันขึ้นข้างบน สวนกับสวยที่เดินยิ้มขำลงมา ปัทมารู้สึกแปลกๆ ไม่ชอบมาพากล ตามสวยที่เดินไปหานันทิตา เรียบร้อยแล้วค่ะคุณนาย ทางด้านปณิตาที่นอนอยู่บนเตียงกับปพล ซึ่งเมาหลับ รู้แล้วว่าปานตะวันกลับมา พยายามขยับตัวเขาให้ขึ้นมาทับบนตัวเธอ แล้วส่งเสียง พี่พลพอแล้วค่ะ อุ๊ย พี่พล นี้จักจี้นะคะ ปณิตาหัวเราะคิกคัก ปานตะวันกำลังจะบิดลูกบิดประตูห้อง มือค้างอยู่อย่างนั้น ปัทมาจำเสียงนางมารร้ายได้ มองพี่สาวที่จับลูกบิดประตูค้างอยู่ ก็เจ็บปวดใจแทน ปพลรู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมาเห็นตัวเองอยู่บนตัวปณิตา ถึงกับหน้าตาตื่น จะลุกหนี แต่เธอดึงมาจูบ เขาพยายามดันเธอออก แต่เธอไม่ยอมปล่อย ปัทมาเห็นพี่สาวยืนค้างอยู่ ก็ทนไม่ไหว เปิดประตูผัวเข้าไปเอง เห็นปณิตากำลังจูบกับปพลบนเตียงนอน ปานตะวันเห็นภาพบาดตาถึงกับน้ำตาร่วง ปัทมาโวยลั่น นางคุณนี้ เสียงของปัทมาทำให้ปพลตกใจ ผลักปณิตาออกห่าง หันไปเห็นปานตะวันยืนอยู่กับปัทมาแทบช็อก ปานตะวันทนดูไม่ไหว หันหลังเดินหนี เขารีบลุกขึ้น สวมกางเกงวิ่งตาม ปณิตาหยิบเสื้อคลุมมาสวม จะตามไปอีกทอดหนึ่ง ปัทมาขวางไว้ หลีกไป ปณิตาตวาดลั่น ปัทมาหลีกแน่ แต่ขอสักฉาดหนึ่งก่อน แล้วตบปณิตาหน้าหัน ก่อนจะด่าซ้ำ นางหน้าด้าน นางแรด เกลียดนัก พวกชอบแย่งผัวชาวบ้าน ปัทมาจิกหัวปณิตามาตบอีกครั้ง สองสาวตบตีกันอุตลุด อย่างไม่มีใครยอมใคร ส่วนปพลวิ่งตามปานตะวันจนทัน คว้าแขนไว้ ขอร้องให้ฟังคำอธิบายก่อน เธอสะบัดมือเขาออก ตบหน้าเขาฉาดใหญ่ เคยบอกแล้วว่าเธอทนได้ทุกอย่าง แต่การที่เขามีคนอื่น แล้วยังมามีอะไรกันในห้องนอนของเรา บนเตียงของเรา มันเกินทน เธอขอเลิกกับเขา ปาน ผมไม่ได้มีอะไรกับนี้ ผมเมา มันก็แค่ข้ออ้างของผู้ชายเลวๆ มั่วไม่เลือก ด่าจบ ปานตะวันเดินหนี ปพลจะตาม แต่นันทิตารั้งตัวไว้ ปล่อยมันไปลูก ที่มันนอนกับผู้ชายตั้งเยอะ ลูกยังรับได้ ถ้าแค่นี้มันจะเลิก ก็ให้มันเลิก ไม่ครับแม่ ปพลดึงมือแม่ออก แล้ววิ่งตามปานตะวันไป อานนท์เห็นปานตะวันวิ่งร้องไห้เข้ามา ถามว่าเป็นอะไร เธอขอร้องให้เขาพาไปจากที่นี่ ไม่อยากอยู่อีกแล้ว ปพลตามมาทัน ดึงตัวเธอไว้ ปานตะวันสั่งให้เขาปล่อย เธอจะไปกับคุณนนท์ อ๋อ ที่โกรธมากขนาดนี้ เพราะอยากไปอยู่กับไอ้นนท์ใช่ไหม ผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้น ปพลบีบแขนเธออย่างแรง ด้วยความหึงหวง อานนท์สั่งให้เขาปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ แกไม่ต้องยุ่ง ที่หายกันไปหลายวันขนาดนี้ ไปเล่นชู้กันมาใช่ไหม ปพลพูดไม่ทันขาดคำ โดนหมัดของอานนท์เต็มหน้า ทรุดลงไปกองกับพื้น เขาตะคอกใส่ มีสติหรือยัง หรือจะต้องโดนอีกหนึ่งหมัด แล้วเข้าไปจะซ้ำ นันทิตาปาดมาประคองลูกชาย สั่งให้เขาหยุด ทำลายลูกชายของท่าน ถ้าอยากได้นางนี่ ก็เชิญเอาไปได้เลย แต่อย่ามามีเรื่องในบ้านนี้ อานนท์ไม่อยากมีปัญหากับท่าน ประคองปานตะวันขึ้นรถ ปพลตามไปฉุดแขนเธอไว้ ไม่ให้ไป มันจะไปไหนก็ปล่อยมันไปเถอะลูก จะยื้อมันไว้ทำไม ปณิตาตามมาสมทบ ในสภาพสวมเสื้อคลุมตัวเดียว อานนท์มองปราดเดียวก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อว่าญาติผู้น้องว่าทำบ้าอะไร ปัทมาช่วยตอบคำถามแทน ว่าปพลพานางนี่มากินกันถึงในห้องนอนของพี่ปาน ปพลสั่งให้ทุกคนหยุดพูด นี่เป็นเรื่องของเขากับปานตะวัน คนอื่นไม่เกี่ยว ปณิตาไม่เกี่ยวไม่ได้ เพราะเขาต้องรับผิดชอบเธอ แล้วเข้ามาดึงเขาออกจากปานตะวัน คุณนนท์พาปานออกไปที ปานตะวันเสียงเบากำลังจะหมดแรง อานนท์จะพาเธอไปขึ้นรถ ปพลดึงแขนเธอไว้อีกครั้ง เธอเครียดจัดส่วนเซก่อนจะเป็นลม อานนท์ผลักปพลออก รับตัวเธอไว้ทัน ก่อนล้มฟาดพื้น แล้วอุ้มไปขึ้นรถ ปพลจะตาม แต่ปัทมาขวางไว้ จำไว้นะ วันนี้คุณไม่ได้เสียแค่พี่ปาน แต่คุณเสียลูกคุณไปด้วย เพราะการกระทำเร็วๆของคุณ หมายความว่ายังไง จะหมายความว่ายังไง ก็พี่ปานท้อง คุณได้ยินไหม พี่ปานท้อง ปัทมาตะโกนใส่หน้าปพล อย่างเหลืออด ปพลแต่งตัวเสร็จจะไปข้างนอก นันทิตาเห็นเข้า ก็ร้องเรียก ว่าจะไปไหน เขาจะไปตามหาปานตะวัน ท่านไม่ให้ตาม ลืมไปแล้วหรือว่ามันเป็นลูกใคร แม่ของมันแย่งพ่อของเขาไปจากท่าน ทำลายชีวิตท่าน แย่งทุกอย่างไปจากเขา และที่เขาทำกับมัน เพราะอยากให้มันเจ็บเหมือนอย่างที่เราเคยเจ็บไม่ใช่หรอ แล้วอย่างนี้จะไปตามหามันทำไมอีก เขาจะไม่ตามได้ยังไง ในเมื่อเธอท้อง และนั่นก็เป็นลูกของเขา แน่ใจเหรอว่าเด็กในท้องเป็นลูกของลูก อาจจะเป็นลูกของผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ ดีไม่ดี เป็นลูกของตานนท์หรือเปล่า ดูแลกันขนาดนั้น คนที่ลูกต้องรับผิดชอบ ต้องดูแล นั่งอยู่ตรงนี้ หนูนินี่ ปพลมองปณิตาที่นั่งหน้าหงิก อยู่ข้างแม่ ยืนยันว่าเมื่อคืนเขาไม่ได้มีอะไรด้วย ปณิตาไม่พอใจ ปี่เข้าไปตบหน้า ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นคน ไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ ไหนเขาเคยบอกว่าจะเลิกกับมัน ปพลขอโทษเธอ ที่พูดอย่างนั้น ปณิตาต่อว่าเขาว่าแค่ขอโทษไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ เขารับผิดชอบผู้หญิงชั้นต่ำอย่างปานตะวัน ซึ่งผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยได้ แต่รับผิดชอบเธอไม่ได้ พี่ผิด แต่พี่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอโทษ พูดจบปพลขยับจะไป นันทิตาคว้าแขนเขาไว้ แม่ไม่ให้ไป ลูกจะไม่รับผิดชอบหนูนี้ไม่ได้ ถ้าลูกไปไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่อีก ทางฝ่ายอานนท์พาปานตะวันมาพักยังคอนโดที่พักของเขา แถมคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยเธอตลอด จนเธออดคิดไม่ได้ว่า หากเปลี่ยนจากเขาไปเป็นปพลคงจะดีกว่านี้ เขาเห็นเธอมองๆ ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า เธอส่ายหน้า แค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย คิดถึงไอ้พลใช่ไหมครับ เธอยอมรับตามตรงว่าใช่ เขาถึงกับหน้าเจื่อน ปานตะวันขอบคุณเขามาก ที่พาเธอออกมาจากที่นั่น เธอคงรบกวนเขาไม่นาน เขาขอร้องอย่าใช้คำว่ารบกวน เขายินดีช่วยเหลือเธอเสมอ แล้วบอกให้เธอนอนพัก อย่าเพิ่งคุย เรื่องเครียดๆ แล้วมองไปที่ท้องของเธอ เจ้าตัวเล็กบอกคุณแม่หน่อยนะ ว่าอย่าเครียด พักนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรมาให้ทาน พูดจบ อานนท์ลุกออกไป ปานตะวันลูบท้องตัวเองพลาง บอกกับลูกว่าเราสองคนอยู่กันได้ แม่โตมาแบบไม่มีพ่อ แม่ยังอยู่ได้ หนูต้องเข้มแข็งนะลูก แม้แผนการให้ปณิตารวบหัวรวบหางปพลพังไม่เป็นท่า แต่นันทิตาไม่ยอมแพ้ ในเมื่อเขายอมรับผิดชอบปานตะวัน เพราะมันท้อง ปณิตาก็ท้องได้เหมือนกัน เธอมองงงๆ จะท้องได้ยังไง ในเมื่อไม่ได้มีอะไรกับปพล โถ หนูนี้ อย่างโง่สิคะ ใครมันจะไปรู้ว่าหนูกับตะพลได้กันกี่ครั้ง ที่ไหน เมื่อไหร่ จริงไหม แล้วนางนั่น มันก็หยิ่งในศักดิ์ศรีของมันจะตาย มันไม่คืนดีกับตะพลง่ายๆหรอก ถ้ารู้ว่าหนูท้อง แค่เห็นหนูนอนกับตะพล ก็เตลิดไปแล้ว จันทนีไม่ปักใจเชื่อ ว่าปพลจะมีอะไรกับปณิตา ตามที่ปัทมาเล่าให้ฟัง น่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่า เพราะนางคุณนายอยากได้นางนั่นเป็นลูกสะใภ้ ก็อยากได้ปพลเป็นผัว ในละครมีให้เห็นเยอะแยะ แม่นี่ท่าทางจะดูละครมากไปนะ ถ้าแม่เห็นอย่างที่ฉันเห็น แม่จะไม่พูดแบบนี้เลย นัวกันขนาดนั้น เป็นฉัน ฉันก็เลิก หยามกันถึงเตียงขนาดนี้ จันทนีถอนใจ หนักใจ ปัทมาชวนแม่ให้ไปกันได้แล้ว จากนั้นคว้ากระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่ทันออกจากบ้าน ปพลเดินเข้ามาเสียก่อน ถามว่าจะไปไหนกัน จะไปหาปานตะวันใช่ไหม ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ปัทมาส่ายหน้าไม่รู้เหมือนกัน เขาพยายามคาดคั้นให้เธอบอกที่อยู่ของปานตะวัน สนใจด้วยเหรอ อันที่จริงคุณน่าจะไปอยู่กับเมียใหม่คุณนะ ปพลยืนยันคำเดิม ไม่ได้มีอะไรกับปณิตา ปัทมาไม่เชื่อ เห็นตำตาขนาดนั้นยังจะปฏิเสธอีก เขาอธิบายว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เรื่องจริง จันทนีเห็นทั้งคู่เถียงกันไม่เลิก ขยิบตาเป็นทำนองให้ปัทมาไปก่อนได้เลย เธอรู้งาน คว้ากระเป๋าเสื้อผ้าเดินออกจากบ้าน ปพลจะตาม แต่จันทนีชวนให้เขาอยู่ คุยด้วยกันก่อน
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน